สวัสดีครับ หลังเลิกงานวันนี้ก็ มีของมาฝากเด็กๆอีกแล้ว นี่ เป็นข้าวเหนียวเห็นไหมฮะ แล้วก็มีเศษส้มตำฮะมีฮะ เดี๋ยววันนี้ เอามาเลี้ยงปลานะ แถมน้าเล็กยังมี มัน แก้วแล้วว่ามันแก้วตะเภานะมันแก้วด้วยที่น้าเล็กสับเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวจะเอาให้ปลา นี่ฮะมันแก้วตะเภาน้าเล็กก็ สับเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้เขาแทะกินได้กัดกินได้ นะปลาตัวไหนกินไม่ได้ก็เต่าก็กินนะนี่ฮะ เดี๋ยวเบื้องต้น โยนลงก่อนดูเขาจะกินได้ปะ นี่ นี่โยนลงไปเลยแบบนี้เลย คือถ้าเป็นหัวใหญ่มันก็กินไม่ได้นะน้าเล็ก ทำแบบ สับเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นเราก็ <laughs> ข้าวเหนียวนี่ฮะ ข้าวเหนียวเราก็ เอามาขยี้กับน้ำนะ โอ้โห มีหน่อไม้ด้วยแกงส้มหน่อไม้ อุ้ยมีเนื้อปลาด้วย นะ มีส้มตำด้วยมีพริกด้วยโอ้ ทุกอย่างเลย เดี๋ยวคลุกเคล้าเดี๋ยวเราก็จะ โยนให้ปลากิน นี่แหละของที่ เราคิดว่าไม่มีประโยชน์สำหรับเรา นะ ปลากินได้ฮะนะ เต่ากินได้ อยู่ในคลองเนี่ย โรยๆไป เนี่ยมีกุ้งฝอยเยอะเลยเนี่ยเขาก็มากินฮะ หรือว่าลูกปลาตัวเล็กๆ เทลงไปเลยนี่ นี่แหละความสุขของเราก็แบบนี้แหละ โนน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  มากินกันเพียบเลย นี่ ตอนนี้ ที่เป็นเศษผักเศษอะไรปลาแรดเริ่มกินเป็นเริ่มกินเก่งแล้ว แต่ก่อนไม่ค่อยกินเลยนะ เดี๋ยวนี้เป็นเศษผักเนี่ย เริ่มกินละ เพราะเราฝึกให้เขากินได้ไง โอ้โหดูฮะมากินกันใหญ่เลยตัวดำมืดเลย นี่ฮะเห็นแล้วมันชื่นใจฮะอย่างเงี้ย เนี่ย พวก เศษข้าวเศษผักนะ ดูนะดูโหเยอะเยอะ มีแต่ตัวใหญ่ๆดำมืดเลยพี่น้อง อืม เห็นแล้วชื่นใจจริงๆโอ้ยมีการเนี่ย อย่าทะเลาะกันสิลูกกินไปกินไป ดูนะคาบกันไป นี่ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ